กลับมาในเบรกสุดท้ายนะฮะกับรายการเสรีดราม่านั่นเองนะครับก็อย่าลืมนะฮะสำหรับชาวไทยที่อยากจะแสดงความจงรักภักดีนะฮะ wristband อันนี้นะครับขอเชิญชวนชาวประชาชนชาวไทยครับสวมใส่สายรัดข้อมืออันนี้โดยพร้อมเพรียงเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีและร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนั่นเองนะครับก็เส้นละ100 บาทนะฮะหาซื้อได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะครับถึงวันที่15 กันยายนนี้เท่านั้นนะครับ หรือจะบริจาคมากกว่านั้นก็ได้นะครับเพราะว่ารายได้มอบให้กับองค์กรการกุศลในพระราชูปถัมภ์นั่นเองนะครับมาต่อกันที่ช่วงสุดท้ายนะครับเหลือเวลาอีกไม่มากแต่ว่าจะพยายามตอบข้อความนะคุณผู้ชมที่ส่งเข้ามาให้ได้มากที่สุดกันละกันนะครับมาที่ข้อความแรกกันเลยดีกว่าครับอาจารย์เสรีครับ ข้อความแรกนะฮะให้อาจารย์ไปเป็น commentator นะครับ
ประกวดอะไรนะคะ
ประกวด อาจารย์จะไปไหมคะประกวดร้องเพลงฮะ
ไม่ไปค่ะเป็นคนร้องเพลงไม่เพราะค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ได้มีความชำนาญเรื่องเพลงค่ะ
ไม่ ครับผมอ่ะ
โอเค
ข้อความต่อไปครับ
แต่ถ้าหากว่าให้ไปคอมเมนต์เรื่องการแสดงได้ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเป็นนักแสดงและเป็นผู้กำกับมาก่อน
ครับผม
โอเค
ถ้าเป็นพวก acting นะเชิญอาจารย์ได้เลยนะครับ พันตำรวจโทแบ่งกินฟรีแล้ว ต่อยเด็กเสิร์ฟอ๋อแบ่งกินฟรีแล้วต่อยเด็กเสิร์ฟให้ตำรวจตรวจสอบกันเอง
อันนี้เขาก็ได้รับโทษแล้วนี่เขาได้รับโทษแล้ว
อ๋อครับผม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยดูเหมือนเขาให้ออกไปก่อน
อือฮึ
แล้วก็จะสอบสวน
ครับ
นะคะเชื่อว่าในขณะที่มันมีเรื่องราวส่งในโซเชียลมีเดียเนี่ยคงอุบอิบกันยากแล้วล่ะ
ครับ
นะคะ
อ่ะข้อความต่อไปเลยครับ ขึ้นมาไม่ควรให้คนประเภท2แต่งกายเป็น
หญิง
อ๋อเหรอ <laughs> ทำไมคิดอย่างนั้นนะ
คืออย่างที่พี่บอกไงถ้าหากว่าเมื่อแต่งเป็นหญิงแล้วก็ต้องนำเอาวัฒนธรรมกริยามารยาทขนบธรรมเนียมประเพณีของผู้หญิงมาใช้
ครับ
ไม่เช่นนั้นก็จะมานั่งเป็นอย่างเงี้ย พอมีอะไรเกิดขึ้นนะอย่างครั้งหนึ่งเนี่ยพอมาเต้นโชว์นมก็บอก
อืม
เป็นสาวประเภทสอง
สองประเภทสอง
สุดท้ายกลายเป็นผู้หญิง
ครับ
อะไรอย่างนี้เป็นต้น
อืม
คือในที่สุดเวลาผู้หญิงทำอะไรไม่ดีก็จะโยนว่าเนี่ยเป็นสาวประเภทสองนี่สาวประเภทสองเพราะฉะนั้นพวกสาวประเภทสองต้องรู้ตัวนะคะว่าคุณกำลังจะเป็นแพะในหลายๆกรณีเพราะฉะนั้นอย่าได้ทำตัว
ครับ
แบบที่ไม่ดีและให้เขาโยนให้คุณเป็นแพะ
อืม
ทำตัวให้ดีค่ะเมื่อคุณตัดสินใจแปลงร่างของคุณให้เป็นผู้หญิงแล้วแต่งตัวเป็นผู้หญิงแล้วคุณก็ต้องดูว่าผู้หญิงเขาทำตัวกันอย่างไร
ครับ
แล้วก็ทำแบบนั้นไม่ใช่บอกว่านมฉันเป็นนมผู้ชายมาก่อนจะเปิดนมยังไงก็ได้ถ้าอย่างนั้นคุณก็เปิดอวัยวะเพศของคุณเลยเพราะนั่นมันก็แค่แผลเป็นเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะมาอ้างว่าฉันไม่ใช่ผู้หญิง
ครับ ไม่ได้
ไม่ได้
ครับ อ่ะข้อความต่อไปครับผม มาเลยนะครับผู้ที่ชอบดูเพศที่3ถือเป็นบุคคลเพศที่
ที่เท่าไหร่
4 อ๋อผู้ที่ชอบดูถูกเพศที่3ถือว่าเป็นบุคคลประเภทที่4เขาบอกอย่างนั้นครับ
คืออย่างนี้เราเคารพความคิดเห็นเขาเถอะนะคะว่าเขาจะคิดยังไงกับกระเทยเพียงแต่ว่าอย่าแสดงออกในลักษณะที่ดูถูกกัน
อืม
นะคะคุณมีสิทธิ์ที่จะเกลียดคุณมีสิทธิ์ที่จะไม่ชอบ แต่คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำอะไรที่เป็นการดูถูกและละเมิดคนอื่นเขา
ครับ
ค่ะ
ข้อความต่อไปเลยครับวันนี้ข้อความเยอะมากนะฮะ มีแต่อาจารย์เสรีคนเดียวที่กู้ชื่อ ภาพลักษณ์เพศที่3ให้สังคมยอมรับได้
อุ้ยไม่ใช่นะมีเยอะนะตั้งหลายคนแต่พี่ไม่อยากเอ่ยชื่อเขาเดี๋ยวเจ้าของเขาบอกว่าเฮ้ยฉันยังไม่เคยบอกว่าฉันเป็นนะคะ
เมื่อช่วงผมไม่แน่ใจนะฮะอาจารย์ได้เห็นหรือยังที่มีภาพเขาบอกว่าครม.ใหม่ที่มีอาจารย์น่ะนั่งเป็นนายกรัฐมนตรีอาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไร
เป็น
ครับ
ก็พี่ว่าคนเหล่านั้นหลายคนเป็นคนที่มีผลงานทางสังคม
ครับ
จนกระทั่งคนยอมรับนะฮะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดพี่เอ่ยว่าก็คนนั้นไงก็คนนี้ไงเดี๋ยวเขาบอกฉันยังไม่ได้บอกว่าฉันเป็น
<laughs> ถ้ามีโอกาสเป็นนะฮะรับไหมครับ
ไม่เป็น พี่ไม่เป็นนักการเมือง
<laughs> ครับ
ให้ตายยังไงก็ไม่เป็น
มา ต่อที่SMS ต่อไปแล้วกันนะครับทีมงานครับ ชอบรายการเสรีดราม่ามากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นำข่าวที่เป็นประเด็นร้อนมาวิเคราะห์ให้เราได้ความรู้
อันนี้คือสิ่งสำคัญที่สุดนะคะสิ่งที่อยากให้คนเรียนรู้จากการดูรายการนี้นั่นคือความสามารถเชิงวิเคราะห์นะคะที่ทำให้เราเนี่ยไม่ตัดสินใจอะไรง่ายๆหรือไม่สรุปอะไรง่ายๆเพราะบางเรื่องหลังจากวิเคราะห์แล้วเราจะได้คำตอบว่าอ๋อมันยังไม่มีข้อสรุป
ครับ ครับ ครับ
หรือมันยังไม่มีความชัดเจนที่เราจะชี้ไปทางใดทางหนึ่ง
ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่อยากให้คนคิดให้ได้ค่ะ
ครับผมข้อความต่อไปภูมิใจเสมอที่เคยเป็นศิษย์ของดร.เสรีค่ะ
โอ้ภูมิใจที่มีลูกศิษย์ที่ดีเช่นเดียวกันค่ะ
ครับผมข้อความต่อไปครับที่สังคมแอนตี้ทั้งหญิงทั้งมรก.นะฮะ ดังโบราณว่าปลาเน่าตัวเดียวทำเน่าทั้ง
ถูกต้อง
ห้อง นะครับ
คือพี่วันนี้พี่เพิ่งสอนหนังสือมานะคะ พี่พูดถึงเรื่องการเป็น brand ambassador หรือการเป็นตัวแทนของสินค้า
ครับ
พี่บอกมนุษย์เราเนี่ย เราไม่สามารถเขียนชื่อตัวเราแล้ว full stop ได้
ครับ
เราเขียนชื่อตัวเราแล้วมันจะมีคอมมาหลังชื่อเราและเรามีหน้าที่รับผิดชอบ สิ่งที่อยู่หลังชื่อเรา
ครับ
อย่างสมมติพี่เนี่ยเสรีมณฑาคอมมาคนแม่สอดคอมมาศิษย์เก่ากรุงเทพคริสเตียนคอมมาศิษย์เก่าธรรมศาสตร์
ครับ
พี่จะทำอะไรพี่ต้องไม่ให้คนไปบอกอ๋อคนแม่สอดเป็นงี้เองเหรอ
อืม
โอ้พวกศิษย์เก่าคริสเตียนเป็นงี้เองเหรอ
ครับ
ศิษย์เก่าธรรมศาสตร์อุบาทขนาดนี้เหรอ
อืม
ไม่ได้ เราต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่อยู่หลังคอมมาชื่อของเรา
ครับ
จำไว้เลย
ครับผมข้อความต่อไปครับ
ค่ะ
คนชอบดูถูกคนอื่นคงลืมไปว่าตัวเองก็ แสดงนิสัยที่ชอบดูถูกให้คนอื่นเขาเห็นไปด้วยนะฮะ
พี่จำได้ว่าในคัมภีร์ของศาสนาคริสเตียนเมื่อตอนที่มีผู้คนทำร้ายผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นโสเภณีนะคะ
ครับ
แล้วพระเยซูกล่าวว่า หากผู้ใดไม่เคยทำผิดใดเลย
ครับ
ก็ให้ขว้างต่อไป
อืม
แต่หากผู้ใด ในเคยทำผิดให้หยุดขว้างซะ
ครับ
คือมันไม่มีใครที่ถูกต้องไปทั้งหมด
อืม
มันไม่มีใครที่ดีเลิศประเสริฐศรีไปทั้งหมด
ครับ
คนเรามีดีมีชั่ว เราดีในแง่นั้นแต่เราอาจจะชั่วในแง่นี้เราแย่ในแง่นั้นแต่เราอาจจะเลิศในแง่นี้
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเราต่างก็คนเป็นคนที่เคยผิด เราก็อย่าไปเอาความผิดของคนอื่นเข้ามาซ้ำหรือมาประณาม ค่ะ
ครับผมนะฮะข้อความเยอะมากเลยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับแต่ว่าเวลาของเราใกล้จะหมดแล้วนะครับดังนั้นควรจะต้องให้อาจารย์เสรีได้ฝากนะครับข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ วันนี้วันอาทิตย์ที่6นะฮะกันยายน2558ครับ
คงต้องฝากความคิดที่พูดไปเมื่อกี้ค่ะ คนเราไม่สามารถเขียนชื่อเราได้แล้ว full stop ทันทีเพราะแท้ที่จริงแล้วเรามีสิ่งที่อยู่หลังคอมมาอีกหลายอย่างและการกระทำของเรานั้นต้องเป็นการแสดงให้เห็นว่าเรามีความรับผิดชอบกับสิ่งซึ่งอยู่หลังคอมมาชื่อของเรานะคะอย่าคิดว่าเราก็คือตัวเราเท่านั้นไม่มีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเวลาเราทำอะไรแล้วคนเขาด่าถึงพ่อถึงแม่เขาด่าถึงจังหวัดเขาด่าถึงโรงเรียนเขาด่าถึงมหาวิทยาลัยเพราะฉะนั้นเมื่อเราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมจงรับผิดชอบกับส่วนที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องกับเขาด้วยนะคะ
ครับผมทั้งหมดนี้คือรายการเสรีดราม่านะครับที่คุณผู้ชมจะได้ติดตามกันทุกวันอาทิตย์นะครับเวลา 20 น.ถึง 21 น.นั่นเองนะครับอย่าลืมติดตามชมเป็นรายการสดนะครับทุกวันด้วยนะครับสามารถแสดงความคิดเห็นผ่านทางSMS ของเรานะครับสดๆหรือทาง Facebook ของเราก็ได้นะครับ facebook.com/seridrama นั่นเองนะครับและวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับกับคุณผู้ชมทุกท่านขออภัยด้วยที่บางข้อความอาจจะไม่ได้อ่านออกอากาศนะฮะไม่ทันจริงๆนะครับและแน่นอนที่สุดนะฮะกราบขอบพระคุณสำหรับดร.เสรีวงษ์มณฑาครับผม
สวัสดีค่ะ
และวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีครับ